คลิปในวันนี้รีวิวหน้าจอเสริมสำหรับมือถือครับ ตัวนี้เป็น SmallRig Wireless Video Monitor for iPhone ครับ ตัวนี้เป็นชุดของ Vlog Kit นะครับ
Love me or hate me, God knows you made it. When he let his eyes on me. 여기 네 눈이
สวัสดีครับ คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวใช้งานนะครับ เจ้าตัวหน้าจอเสริมสำหรับคนที่ใช้ตัวสมาร์ทโฟน หน้าจอตัวนี้มีความสำคัญยังไงนะครับ ก็คือแน่นอนครับสำหรับคนที่ใช้กล้องมือถือนะครับ ถ่ายคอนเทนต์อยากได้วิดีโอที่คมชัดนะครับ โดยการใช้กล้องหลังเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องมีหน้าจอเสริมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้กล้องหลังเนี่ย เราจะมองไม่เห็นตัวหน้าจอนั่นเองนะครับ เราก็เลยต้องมีอุปกรณ์หน้าจอเสริมตัวนี้เอามาแปะไว้ที่ด้านหลังของมือถือ แค่นี้เองครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวกล้องหลังในการถ่ายคอนเทนต์ได้แล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์วิดีโอ การถ่ายวิดีโอที่คมชัดนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันครับ กับ SmallRig Wireless Video Monitor for iPhone ครับ ตัวนี้เป็นชุดของ Vlog Kit นะครับ เดี๋ยวเรามาดูของที่อยู่ในชุดตัวนี้นะครับ เป็น SmallRig Wireless Video Monitor ซึ่งกล่องที่ผมได้มาเนี่ยเป็น for iPhone แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะใช้งานได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับสำหรับตัวอุปกรณ์หน้าจอเสริมตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งชุดนี้เป็นชุดของ Vlog Kit นะครับ ก็จะมีตัวจอ มีตัวจับมือถือพร้อม MagSafe นะครับ แล้วก็จะมีตัวขาไตรพอดตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งในชุดนี้ราคา สองพันสามร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ประกันศูนย์ไทยเห็นโลโก้ของทางร้านเทพแกดเจ็ตของเรานะครับ สบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนได้ดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปกันแบบไวๆนะครับ ดึงออกมาเลยครับ ตัวกล่องข้างในเป็นกล่องสีน้ำตาลแบบนี้ เปิดออกมาครับ ก็จะเจอกับตัวหน้าจอนะครับ อันนี้คือหน้าจอของตัว Wireless Video นะครับ เป็นหน้าจอเสริมสำหรับตัวสมาร์ทโฟนโดยเฉพาะ โดยการใช้งานเนี่ยก็จะใช้งานโดยการแชร์หน้าจอนะครับของตัวสมาร์ทโฟนของเรานั่นเอง ด้านหน้าจะเป็นหน้าจอนะครับ นี่เลย วัสดุของตัวเขานะครับจะเป็นอลูมิเนียม ส่วนตัวนี้จะเป็น MagSafe นะครับ แม่เหล็กเอาไว้ติดกับหลังโทรศัพท์ของเราได้ หรือว่าจะติดกับอุปกรณ์เสริมของเขาก็ได้นะครับ ด้านบนเรียบๆครับ ด้านข้างตรงนี้ก็เรียบๆนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับจะมีพอร์ต Type C เอาไว้ชาร์จนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ในตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ มีปุ่มปรับลดเพิ่มแสงนะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดนั่นเองนะครับ ฝั่งนี้จะมีรูเกลียวเศษหนึ่งส่วนสี่มาให้เอาไว้ติดตั้งกับพวกขาตั้งกล้อง หรือว่าอุปกรณ์เสริมที่เขามีมาให้นั่นเองนะครับ อ่ะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะมีพวกคู่มือมีมาให้นะ ปึ๊บ แล้วก็จะมีตัวล็อกนะครับ ล็อกมือถือ รูปร่างลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ด้านหน้าเอาไว้ล็อกตัวสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ส่วนตัวด้านหลังเป็นแม่เหล็ก เอาไว้ติดตั้งเข้ากับตัวจอครับ ติดแน่นมากๆ แล้วก็สามารถที่จะหมุนแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าจะหมุนที่ตัวด้านหลังก็ได้ ตัวด้านหลังเนี่ยมันสามารถหมุนได้นะครับอ่าแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีเกลียวเซนหนึ่งส่วนสี่นั่นเองนะครับ เอาไว้ติดตั้งเข้ากับตัวขา tripod นะครับของ SmallRig นะครับเป็นขาแบบพลาสติกนะครับ เราก็เสียบเข้าไปที่เกลียวตรงนี้ได้เลย ปึ๊บ ขาตัวนี้สามารถยืดเพิ่มระยะได้นะประมาณนี้เลย ยืดเพิ่มระยะแล้วก็ขาด้านล่างเนี่ย จะสามารถกางเพื่อตั้งตัวอุปกรณ์ของเราได้นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือในชุดที่เขามีมาให้นะครับ ในกล่องนี้ก็จะมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เขามีมาให้ก็อย่างเช่นตัวรีโมทคอนโทรลนะครับอ่ะก็จะมีรีโมทนะครับ แบบนี้สามารถกดสั่ง ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้นะครับ แล้วก็จะมีสายคล้องนะครับ แล้วก็สายชาร์จแบบ ซี ทู ซี นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่มีมาให้อยู่ในชุด SmallRig Wireless Video Monitor นั่นเองนะครับก็จะมีประมาณนี้มาให้เลยนะครับ พร้อมที่จะทำงานใช้งานได้เลย เดินถ่ายท่องเที่ยวถ่าย Vlog ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อนะครับ อันนี้เวลาเราได้ไปนะครับ ก็จะมีตัวสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ เป็นฟิล์มกันรอยที่ตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับกำลังไซส์ขนาดกำลังพอดีพอดีเลยนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ จะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่นะครับ ให้เรากด หนึ่งทีกดติดไหม ไม่ติดนะครับ ถ้าเกิดกดหนึ่งทีไม่ติดกดค้างไว้เลยครับ ปึ๊บหน้าจอจะติดขึ้นมาแบบนี้เลยโว้สวยงามนะครับ สว่างจ้าเลยนะสำหรับตัวนี้มีโลโก้คำว่า SmallRig ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือรูปลักษณะของหน้าจอนะครับ แล้วก็มีเรื่องของแบตเตอรี่บอกด้วยนะครับ ตรงนี้เขามี คิว อาร์ code มาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสแกนดู สแกนแล้วก็กดเข้าไปครับ เข้าร่วม Wi-Fi ปึ๊บ เข้าร่วมไหม เรียบร้อยครับ ตัวหน้าจอก็เด้งขึ้นมาแบบนี้แล้วนะ เสร็จแล้วเราไปดูที่ตัว Wi-Fi ครับ นี่ มันจะเชื่อมต่อให้เลยโดยการที่เราเอากล้องเนี่ยไปสแกนนะครับ ตัว คิว อาร์ code ที่เขาโชว์ขึ้นมาให้เมื่อกี้นะครับอ่ะแล้วก็เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ กับตัวหน้าจอนะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการแชร์หน้าจอได้เลยนะ เราก็กดเลื่อนลงมาแบบนี้ แล้วก็กดแชร์หน้าจอครับ สะท้อนภาพหน้าจอไป ปึ๊บ SmallRig นะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้เองเราก็จะแชร์ตัวหน้าจอของตัวสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้รองรับทั้ง iOS นะครับ แล้วก็ Android นะ แล้วก็ตัวนี้ส่งสัญญาณแบบ Wi-Fi สามารถส่งสัญญาณได้ไกลถึง สิบ เมตรเลยนะครับ หน้าจอเนี่ยสามารถที่จะปรับความสว่างได้ที่ด้านข้างตรงนี้นะ อ่าเราสามารถปรับความสว่างได้ ถ้าเกิดรู้สึกว่ากลางคืนใช้แล้วมันสว่างไป เรากดลดแสงหน้าจอได้ที่ตรงนี้เห็นไหมง่ายมากๆ หรือจะเพิ่มแสงนะครับ ที่ตรงนี้ได้เวลาใช้งานกลางวัน แสงตรงนี้จ้ามากๆเลยนะ สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยอ่ะเรียบร้อยครับ แค่นี้เวลาเราจะทำอะไรนะครับ จะดูอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับตัวหน้าจอสมาร์ทโฟนเนี่ย มันก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้เลย ไม่ว่าจะการเป็นดูรูปอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมดูรูปมันก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้เลย ค่อนข้างที่จะเรียลไทม์พอสมควรเลยนะครับนี่สมมุติว่าผมอยากดูรูปนี้ผมก็สามารถที่จะดูได้ แบบนี้ซูมเข้าซูมออกนะครับ เลื่อนอ่าแบบนี้นะครับ แล้วเวลาเราเปิดรูปภาพนะครับ ตัวหน้าจอตัวนี้ก็จะพลิกมาให้แบบนี้เลย ถ้าเกิดรูปภาพเป็นแนวนอนเขาก็จะพลิกเป็นแนวนอนให้แบบนี้เนี่ยผมก็เลื่อนดูภาพได้เลยซูมเข้าซูมออกนะครับ มันก็จะโชว์ อันนี้คือการใช้งานแบบดูรูปภาพอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะแต่งภาพแล้วอยากให้แฟนเราเนี่ยดูหน้าจอด้วยนะครับ หรือว่าจะถ่ายรูปแล้วก็อยากจะให้คนที่กำลังยืนถ่ายเนี่ยเขาอยากดูเฟรมอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะใช้หน้าจอตัวนี้เอาไปให้นางแบบถือได้ เพื่อดู acting ของตัวเองนั่นเองนะครับอ่ะผมเข้ากล้องครับปุ๊บแล้วผมก็ลองพลิกดูเป็นกล้องหน้าดูซิว่าเป็นยังไงอันนี้กล้องหน้าก็มาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับเห็นไหม เนี่ยกล้องหน้าก็มาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดผมกดถ่ายปุ๊บที่ตัวสมาร์ทโฟน ปุ๊บเห็นไหมหน้าจอเนี่ยมันก็จะทำงานด้วย ถ้าเกิดสมมุติว่าเราถ่ายกล้องหน้าไม่มีปัญหา แต่เมื่อไหร่ที่เราถ่ายกล้องหลังเนี่ยเรามองไม่เห็นหน้าจอแน่นอนนะครับใช่ไหมพอเรามองไม่เห็นหน้าจอสมมุติว่าผมเปลี่ยนเป็นกล้องหลังแบบนี้ครับเปลี่ยนเป็นกล้องหลังแบบนี้ อันนี้เราอยู่ตรงนี้เรามองไม่เห็นหน้าจอแล้ว แต่ถ้าเกิดเรามีตัวนี้ แปะเข้าไปแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็จะมองเห็นหน้าจออ่าถ้าเกิดสมมุติว่าผมต้องการที่จะถ่ายกล้องหลังครับนี่ครับกล้องหลังเห็นไหม ก็จะโชว์มาที่หน้าจอตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดใครเดินถือถ่ายก็สามารถใช้งานได้เลย เราใช้กล้องหลังนะครับ แล้วเราต้องการที่จะไปถ่ายแฟนใช่ไหมเราก็เอาตัวนี้เอาไว้ให้แฟนของเราหรือว่าแบบของเราเนี่ยเอาไว้ดู compose ได้นะครับ เราก็ดูที่หน้าจอหลักไป แล้วก็ให้นางแบบเนี่ยดูที่หน้าจอตัวนี้ไปได้เลยนะครับ ก็ถือว่าทำงานได้หลายอย่างนะ ใครจะใส่เป็นชุดที่ตรงนี้ ถ้าเกิดสมมติว่าผมใส่เป็นชุดนะครับ ผมก็ใส่เข้าไปกับตัวขา Vlog ตัวนี้ ผมอยากใช้กล้องหลังเพื่อความคมชัดความละเอียดนะครับ ผมก็แค่ใส่ตัวนี้แปะเข้าไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แค่เรามีแค่ชุดนี้เราก็สามารถที่จะเดิน Vlog นะครับ หรือว่าถ่ายงานถ่ายท่องเที่ยวก็ได้นะ แล้วเราก็สามารถดู compose ได้ด้วย ดูซิว่าเฮ้ยถ่ายออกมาแล้วมุมภาพที่ได้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ด้วยการดูผ่านตัวหน้าจอ SmallRig Wireless Video ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ส่งสัญญาณแบบ Wi-Fi นะครับ ส่งสัญญาณภาพได้ไกลถึง สิบ เมตรกันเลยทีเดียว ถ้าเกิดใครใช้สมาร์ทโฟนของเราเนี่ย Vlog อยู่นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานหน้าจอตัวนี้ได้เลย ราคาประหยัดมากนะครับ แถมมีอุปกรณ์ครบเซตสามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ ตัวนี้ราคา สองพันสามร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ถือว่าเป็นหน้าจอที่คุ้มมาก ๆ แล้วก็ดีไซน์สวยมาก ๆ ครับสำหรับ SmallRig Wireless Video นะครับ มีทั้ง Android แล้วก็ iOS รองรับหมดเลยนะครับ ด้วยการแชร์หน้าจอเข้าไปที่ระบบ Wi-Fi นั่นเองนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์ตัวไหนนะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ
It's okay to do your thing.